สวัสดีค่ะ พวกเราได้จัดทำโครงงานทางประวัติศาสตร์
เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของจังหวัดบุรีรัมย์
นำเสนอประวัติความเป็นมาทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม
ร่วมกับการ์ตูน AI อิงประวัติศาสตร์ ในหัวข้อเรื่อง
วงเวียนช้าง ตำนานเมืองแปะ
นะคะ วันนี้เรามีเพื่อนใหม่มาในห้องเราเพิ่มอีกหนึ่งคนนะคะ นักเรียนอยากรู้จักเพื่อนใหม่ไหมคะ แนะนำตัวหน่อยลูก
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปรีชา เตียวทิพย์ ย้ายออกมาจากโรงเรียนเทศบาลหนองหญ้าม้า จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
อ๋อ เพื่อนย้ายมาจากไหนคะ เพื่อนชื่ออะไรคะ ปรีชา ปรบมือต้อนรับปรีชาหน่อย ปรีชาไปนั่งที่ตรงข้ามเพื่อนเลยนะลูกนะ ที่ว่างเลย
เจ้าย้ายมาแต่ไส
ร้อยเอ็ด
แล้วที่จังหวัดร้อยเอ็ด มีที่เที่ยวที่น่าสนใจอยู่ไหนแหน่
อ๋อ หอโหวดกับหอดูดาวเอ พวกโตอยากไปบ่
อยากไป
อยู่บุรีรัมย์มีแลนด์มาร์คอิหยังสวยๆ น่าไปบ้าง
อ๋อ หม่องที่ครูกุ้งพาเฮาไปนั่นเด้ วงเวียนช้าง โตอยากเห็นบ่ เฮาจะพาไปเบิ่ง ปะ จากการเรียนรายวิชาประวัติศาสตร์ คุณครูได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ และเรียนรู้เกี่ยวกับท้องถิ่นของตนเอง ผ่านรายวิชาประวัติศาสตร์ โดยบูรณาการร่วมกับวิชาเทคโนโลยี ผ่านการจัดทำการ์ตูน AI อิงประวัติศาสตร์ เรื่องวงเวียนช้าง ตำนานเมืองแปะ โดยได้มีการสืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต เพื่อหาข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของจังหวัดบุรีรัมย์ จากนั้นพวกเราได้รวบรวมข้อมูลและลงมือปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบวิธีการทางประวัติศาสตร์ 5 ขั้นตอน ดำเนินการเก็บรวบรวมข้อมูลและหลักฐานมาประเมินผลและวิเคราะห์ผล ตลอดจนนำมาเรียบเรียงแล้วจัดทำการ์ตูน AI อิงประวัติศาสตร์ กับการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วย นั่นก็คือการใช้ Google View ChatGPT Gemini และ Canva เพื่อประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนๆได้รู้จัก พวกเราได้มีการนำการ์ตูน AI อิงประวัติศาสตร์ เรื่อง วงเวียนช้าง ตำนานเมืองแปะ มานำเสนอหน้าชั้นเรียน และเฟซบุ๊กของโรงเรียน วันนี้พวกเราได้เดินทางไปดู พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ที่บ้านเทพยักษ์ ตำบลตาจง อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ชาวบ้านให้ความเคารพศรัทธาเป็นจำนวนมาก หลังจากที่เราได้ไปเยี่ยมชม พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชแล้ว พวกเราได้เดินทางไปกันที่ศาลเจ้าเมืองนางรอง เพื่อกราบไหว้และเยี่ยมชมสถานที่บริเวณรอบๆ พร้อมทั้งดูสถานที่ลานประหารเจ้าเมืองนางรองใต้ต้นโพธิ์ ซึ่งปัจจุบันตั้งอยู่ที่สนามหญ้าหน้าโรงเรียนอนุบาลนางรอง สังสกฤตอนุสรณ์ และที่สุดท้ายที่เราจะเดินทางไปนั่นก็คือ วงเวียนช้าง จังหวัดบุรีรัมย์ พวกเรากราบไหว้พระบรมราชานุสาวรีย์ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 เป็นสถานที่ที่ชาวบุรีรัมย์นับถือและศรัทธาเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้พวกเรายังได้ศึกษาความเป็นมาของจังหวัดบุรีรัมย์อีกด้วย จากการได้เดินทางไปศึกษาหาข้อมูลในสถานที่ต่างๆ ซึ่งเป็นแหล่งข้อมูลทางประวัติศาสตร์ และความเป็นมาของจังหวัดบุรีรัมย์ ทำให้พวกเราได้มีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของจังหวัดบุรีรัมย์มากยิ่งขึ้น และเกิดความรัก ความภาคภูมิใจในท้องถิ่นของพวกเรา นั่นก็คือจังหวัดบุรีรัมย์